ต้องบอกว่ากัมพูชาไม่แพ้จริงๆครับพี่ๆ มีประเด็นดราม่าทุกปีในงานเทศกาลเมืองคาน ปีที่แล้วก็มีประเด็นดราม่าเรื่องชุดซุปตาเขมรที่ให้ดีไซเนอร์ชาวไทยทำให้ และปีนี้ก็มีประเด็นที่เขาร่วมงานทั้งๆที่ไม่ได้รับการเชื้อเชิญเหมือนประเทศไทยนะครับ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายหมดสุขุสุขคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบหกและใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นดราม่าอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาเข้าร่วมเทศกาลเมืองคานทางทางที่ไม่ได้รับเชิญนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการจัดเทศกาลหนังเมืองคานที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส นอกจากจะมีการเปิดตัวหนังแล้วยังมีบรรดาซุปตาและเซเลบไปเดินพรมแดงกันด้วยนะครับ ซึ่งตัวแทนของประเทศไทยคือคุณชมพู่อาริยา ซึ่งเป็นในนาม Ambassador ของแบรนด์ L Official Thailand แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นในงานนี้ก็คือทางประเทศกัมพูชามีอินฟลูเอนเซอร์ สามสี่ คนเข้าร่วม แต่ในบรรดาสี่คนนี้มีคนหนึ่งที่มีความพิเศษและโดดเด่น เพราะชุดที่เป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครนะครับ แม้จะมีสำนักข่าวต่างประเทศบางประเทศจะมองว่าชุดนี้ไม่เหมาะสมกับงานนี้สักเท่าไหร่ นั่นคืออินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อว่าโอลิวาคงนะครับ เขานั้นมีชื่อเสียงมากในกัมพูชาโดยเฉพาะในวงการออกแบบ เพราะเจ้าตัวเป็นดีไซเนอร์ออกแบบชุดต่างๆให้กับนางแบบและนายแบบกัมพูชานะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่นี้ครับพี่ๆ มีสื่อไทยอย่าง Top News ที่มีคนติดตามสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน followers ได้นำเสนอข่าวนี้ว่าปกติแล้วตัวแทนจากประเทศอื่นพวกเขาจะต้องได้รับการเชื้อเชิญก่อนถึงจะเข้าร่วมได้นะครับ แต่กัมพูชาใช้เงินซื้อเพื่อให้ได้เข้าร่วมงานนี้ มีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของกัมพูชาให้ชาวโลกได้รับรู้ เมื่อชาวกัมพูชาได้เห็นคลิปวิดีโอของ Top News ก็อยากรู้ทันทีว่าที่ทางสื่อไทยได้รายงานมันคือเรื่องจริงใช่ไหม ถ้าได้รับการเชื้อเชิญก็ควรออกมาเปิดเผยเพื่อลบคำประมาทของชาวไทย แม้จะโดนชาวกัมพูชากดดันให้ออกมาชี้แจงนะครับ แต่โอลิวาคงก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแต่อย่างใด แต่ก็มีการแคปภาพจากแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วเอามาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่าตื่นเต้นจัง โลกเริ่มรู้จักความยิ่งใหญ่ของกัมพูชาแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกโพสต์เป็นการแชร์วิดีโอของทาง Top News พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณชาวสยามที่ทำให้ผมและชาวกัมพูชาโด่งดังขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้สยามกำลังบุกโซเชียลมีเดียของผมทาง Facebook และ TikTok อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ต่อกับประเด็นดังกล่าว ชาวกัมพูชาเองก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถ้ามีเงินก็ถือว่าดี และก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ เพราะว่าได้เผยแพร่วัฒนธรรมของกัมพูชาให้โลกได้รับรู้ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะอายประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศไทยเขาได้รับการเชื้อเชิญ แต่เราไม่ได้รับดังนั้นไม่ควรไปร่วมอย่างยิ่งนะครับ ถ้าแอดจำไม่ผิดปีที่แล้วก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับชุดซุปตาของกัมพูชาที่มีชื่อว่ายูบินดราม่าเพราะดีไซเนอร์ชาวไทยเป็นคนทำให้นะครับแม้ค่าใช้จ่ายการทำชุดทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับเป็นเงินของเธอเองแต่ชาวกัมพูชาก็ไม่พอใจที่ให้ชาวไทยทำให้พร้อมอ้างว่าดีไซเนอร์เก่งๆของกัมพูชาก็มีเยอะทำไมไม่ให้ชาวกัมพูชาทำให้นะครับต่อกับประเด็นที่ไม่ได้รับการเชื้อเชิญให้ไปร่วมงานเทศกาลเมืองคานในปีนี้นะครับเราไปดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยและชาวกัมพูชากันว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรนะครับเราไปชมกันเราไปเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ามันใช่เหรอถ้าไม่เชิญเขาจะเข้าในงานได้ยังไงนะครับถ้าเข้าง่ายขนาดนั้นใครๆก็เดินกันเข้าไปแล้วต้องมีการตรวจเช็คแล้วอย่าไปดูถูกเขาให้มากเลยคนเขมรอยู่ต่างประเทศเยอะเหมือนกันเหมือนคนเวียดนามนั่นละตั้งแต่สมัยสงครามนะครับแล้วแต่ประเทศไหนที่ช่วยแบ่งนะครับเพราะเราเคยไปฝรั่งเศสก็มีรัสเซียก็มีอเมริกาก็มีและอาจจะมีอีกหลายๆที่คนที่พัฒนาแล้วก็มีมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะดูบ้านนอกหรือไม่มีการศึกษาบางประเทศอย่างแย่และลำบากกว่าเขาอีกอย่าไปบูลลี่เขาเลยถ้าเราคนไทยโดนประเทศอื่นมาว่าบูลลี่แบบนี้เราคงไม่มีใครชอบหรอกครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าถ้าจำไม่ผิดมันมีสี่ส่วนนะแขกในงานนี้หนึ่งคือสื่อนะครับสองคือนักแสดงและทีมงาน สาม brand ambassador ของสปอนเซอร์ที่เขาร่วมจัดงานนะครับอย่างชมพู่อารยามาในเคสนี้นะครับสี่จ่ายเงินไปโชว์ตัวนะครับสื่อพื้นที่สื่อนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าถ้าไม่ได้รับเชิญก็เข้างานไม่ได้นะครับให้เข้าใจกันหน่อยคนไทยหลายคนก็ยอมจ่ายเงินเพื่อให้ถูกรับเชิญให้ได้ไปงานเหมือนกันครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเมื่อไทยเมื่อก่อนไม่ช่วยไม่ยินดีกับคนไทยด้วยกันแชะกันเองอีกจริงๆคนเรามันก็ไม่จำเป็นต้องอวยกันมากหรอกแค่ไม่ลดถอนคนอื่นก็พอแล้วป่ะนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวกัมพูชานะครับขอให้มุมมองว่ากัมพูชาสุดยอดมากพวกเขาได้รับเชิญชาวกัมพูชาใจดีและจิตใจดีมากอย่าเลือกปฏิบัติกับมนุษย์ด้วยกันเลยนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่หกจากชาวกัมพูชาคนนี้เขาให้มุมมองว่าน่าตกใจและแปลกใจทุกครั้งที่เขมรเผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองชาวไทยจะปวดใจและกล่าวหาเราทุกทางเหมือนโจรกลายเป็นเจ้าของเจ้าของกลายเป็นโจรอย่างนั้นนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวกัมพูชาคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าชาวไทยทำให้พวกเราดังขึ้นไปอีกนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่แปดจากชาวกัมพูชาคนนี้ขอให้มุมมองว่าช่วยแสดงคำเชิญหน่อยจะได้ไม่ดูถูกจะได้เงียบเงียบกันนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เก้าจากชาวกัมพูชาคนนี้ขอให้มุมมองว่าการไม่ตอบกลับโดยการด่ากลับคือสิ่งที่เราควรทำนะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวกัมพูชาคนนี้ขอให้มุมมองว่าไทยเริ่มโกรธแล้วที่เห็นเขมรดังกว่าเดิมนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวกัมพูชานะครับต่อกับประเด็นที่ มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรเข้าร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคานในปีนี้นะครับ พี่ๆทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ